อ้วน อ้วนจ๋า อะไรอ่ะ คิดถึงแม่เหรอ ฮะ มา มานี่มา มานี่มา เร็ว หาแม่ก่อน อากา อากา โอ้ย เอ็กโอเหรอ ฮะ โอ้ คางอะไร คางอะไร ฮะ คางอะไร ครับ แม่ไปสระผมมา เอ๊ะ อู้ ฮัลโหล ฮะ เออ ตาอ้วน ตาอ้วน โอ้ อันกันนี่ลูกงัดกรงอ่ะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่หอมต่ออีกเหรอ หอมอีกเหรอ โอ้ย อีกู้ตั้งหลายทีอะอ้วน ไม่อะไรฮะ แม่ก็อยู่บ้านนะไง ฮะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็ไปทำงานอีกแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร รักอ้วนเนาะ อีแม่ก็ต้องหาตังค์ก่อน ยังไม่ไปหาชะปุยเลย งานมาเอาตังค์ก่อนเนาะ นะอ้วนเนาะ ยังไม่มีตังค์พาอ้วนไปเที่ยว พรุ่งนี้ตั้งใจว่าจะพาพี่ฮังไปเล่นขุดดินนะ แต่ว่าก็ไม่ได้พาไปอีกแล้ว เพราะว่างานมา ต้องรับงานก่อน เหนื่อยจังเลย อีกู <laughs> วันจ๋า